เหลือเกินโอ้ยพากลางรถตะเวนเลย ก็ดังหลังรถตะเวนเข้า บักแรกบักแรกครับ150ผ่านไปสะพานปีเด้อ ครับผมมันครับอาจารย์ เกิดพ้นเข้าสู่ฐานครับ ลำดับการชุดที่สอง โดยการสนับสนุนของท่านสอบต.ประคองละลอกน้ำ รับมอบความไว้วางใจทีมงานโล่เงินเป็นผู้สร้างสรรค์ ผลงาน ผมอ้วนเครื่องเสียงผมพอดีกันเลย
ไทยโลเงินบางแรกนะครับผมบอกพี่บอกน้องเลยนะครับผม <laughs>
เอามาดึงบั้งไฟซอยแน่ครับเอามาดึงบั้งไฟซอยแน่ลูกหลานมาบ่ได้
เอามาดึงไฟซอยกัน
ลำดับที่สาม
บ่ไรวะ
บ่ไร
<laughs> คือกัน
สิไลจังไหนเทิงลำดาบเทิงไหลจำดิน
บ่
เทิงลำดาบเทิงไหลจำดิน
บ่ บาง ชักลากบังไฟขึ้นฐานนี่คือไทยโลเงินนะครับผมเรารอเชียร์กันไปนะครับว่าจะเป็นทางใดนะครับ ฮะ รอลุ้นรอเชียร์นะครับ
ไปเอามาเอาไปเอามาเอาเอ็มร้อยเอ็มร้อยน้ำหวานน้ำหวานมานั่ง
นี่คือการทำงานของไทยโลเงินนะครับ
ดึงบั้งไฟมาทางนี้นะครับ อันเอาดันบ้าขึ้นนะตั้งให้มันต้องอะไรมันบ่ได้หำ อันนั้นอันโซนั่นโซ
ตูดไปตูดไป
โซนั่นมันตูดไปเดี๋ยว อันนั้นตูดดากไปอีกตูดดากมา พอลงเบิง
เขาแก่เสียบกันเนี่ย
มันบ่ได้เอาบาดัน ดึงขึ้นก่อน มันติดบังไฟนั่น พอ วางสายลงมึง
วางลงวางลงวางลง
ปล่อยบานนี่เอาแก้เชือกแก้เชือก
เลยธนาคารเชี่ย
เรียงลงสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกครับ
ตกใกล้ๆในเวลา ไปทีมงาน จงโชคดี
ไปลูกไป
2 1 ไป
ไทยโลเงินครับ โอ้ ดันไปดันไปดันไป ที่นี่เลย สุดยอดการเดินทางครับไทยโลเงินครับ บอกใครล่างใครจูงนะครับระบบก็นะครับ30 วิติดแล้วนะครับ เผาดันนะครับตอนนี้ เผาดันเผาดัน
เห็นตัวใหญ่นะ
เห็นตัวใหญ่
โอ้โลเลย
เบิกการลุ้นกันนะครับมีเผาดันนะครับตอนนี้นะครับผมเบิกการลุ้นกันไป
ไอ้เป็น ไผ
โอ้ยโน่นๆเขา เดี๋ยวลุงหลอดสู้เลย
บางคนถามว่าสูงบ่ได้นะเป็นน้อยโอ้ยจักสูงบ่สูงก็เตะบ่ฮอดพุ่นล่ะ
โอ้ยนอนนอนนอนนะครับเลข70ที่ได้ว่าเราเห็นโคโลเลยนะครับตัวใหญ่นะครับสมาชิกตัวใหญ่นะ
น้อยสุดหัวสุดเปิด
เขาดันนะครับจอดหัวสุดแล้วนะครับ แต่ก็เคลื่อนตัวสายๆนะครับถ้าคะเนตัวใหญ่นะครับตอนนี้นะครับ
หางดี
เบื้องต้นหางดีนะครับ ยังดันอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ได้ถือว่าเร็วนะสายอยู่นะครับ
ว่าหางดีแต่หางมันบ่แตกหางมันบ่ขาดก็เลยว่าหางดีนะ องศากับพอประมาณกับเลขกำกับ
ว่าได้ลงเร็วนะครับลงสายครับเห็นตัวใหญ่แต่ลงสายนะครับ
ว่าอาจารย์ไทยหางมันเบาแล้วนี้ ที่ไหลเขาตะเวนแล้ว อาจารย์ไทยที่เสียค่าสายตาอยู่นี่ หันหัวเขาหาลวงตะเวน
เบาอยู่นะครับเบาอยู่เบาอยู่
บ่ยอมเปิดนะครับยังมีการเขาหูตู้นะ ออกถึงข้างเฟืองออกถึงข้างยอดของก้นตอนนี้จะไหลเขาหาตะเวนเต็มระบาด
เห็นตัวใหญ่นะครับ
พออยู่พอหมุนครับไม่มีการขวางลำตัวเราลดระดับเบาๆแน่ วันละเยอะเหลือเกินโอ้ยพากลางตะเวนเลย รอดันกลางตะเวนเฮา มัดแน่มัดแน่ครับ150ผ่านไป
150ผ่านไป
150
โอ้มันเป็นทางไฟสายตา
เจ้า
มาขอกับเขาเนี่ย
ควันมาก
เอาความพื้นรถ
เอามันหอดพื้นรถควันนั่นน่ะ ยังมึงไง
เอาบังไฟต่างผลว่ามันคือเพิ่นเขากับเขาเนี่ย
เฮ็ดแล้วที่มันรู้เฮ็ดแล้ว
เอาผู้ใดบ่เห็นกันดีว่าไงละของไฟบังนี่
โอ้ยบ่ได้เบิ่งหอดกล้องแล้วยังสิเบิ่งกล้องอยู่เว้ย
ผู้ใดเนี่ยบ่เห็นกันดีว่าไง กับเนี่ยการเผาดันลงไปเรื่อยนะครับแต่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับเนื่องจากว่าในกำกับนั้นบ่สูงนะครับ
บ่สูงก็สร้างละแปดเที่ยงปันกันโลดเฮา
เวลาในตอนนี้ครับ200ผ่านไป
200ผ่านไปนะครับ
โอ้ยกูรุ่นเจ้าแล้วละบาทกูรุ่นเจ้า
องศานี้ ความน้ำหนักหางแบบนี้60 90ปลาย200ก็น่าใช่ปัญหานะครับ ก็น่าใช่ปัญหาเลยนะครับอากาศดีนะครับ
เห็นตัวใหญ่แต่เบาอยู่นะครับ
220ผ่านไป
220คะแนนผ่านไปนะครับ
เอามาเล่นกันพี่น้องพอ300เราจะเบิดพ้วนบ่นะครับ
เอ้าเลขปีนั้น
มันไอ้กันมองเดียวบาท
สงสัยจะไม่มีปัญหานะครับลุงหลอด
เกือบเดือกทีมนะครับผมแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นนะครับ
พอได้สี่ยากเราเห็นกันทุกคนดอกคน
เห็นตัวใหญ่แต่มันเบาอยู่นะครับบ่แม่นว่านั่นเด้มันเบาแต่แรกนะครับ
200 นี่เอาเป็นตัวอย่างพี่น้องมันจังเมืองไงจังไม่ได้เถียงกันว่าของไฟอยู่ใส่นะครับ
เลข 10 นี้ครับ
นี่มันยังไม่ได้เถียงกันป่า
ควันตรวจนะครับผมเบาคักนะครับเบาแต่แรกแล้วนะครับแต่มันเห็นตัวใหญ่คือ
มันปานนี้
เพดานดีนะครับ
เถียงกัน260 พันบาท
เกือบได้แล้วนะครับ260
90 เตรียมเข้าแถวรับนมยาแตกแถว
รอลุ้นกันไปนะครับ
270กลับมาแล้ว
70ผ่านไปนะครับ
300มาเบิดทวนนะครับ300มาเบิดทวนแน่นอนนะ
300 300ก็ยัง
แน่นอนของเพิ่นทานไฟสายตามผม
เฮ้ โอ้โหควันตรวจลงมานะครับลอยตามลมตีตามลม
ลอยตามลมตามลมพร้อมกับม้วนทอง290 พันบาท
290ผ่านไปนะครับโอ้
300ยังได้เบิดทวนเพื่อหอดพื้น มีคนมาเห็นบังไฟบางมีบ่
ปาดบังไฟนะครับเอาควนพยุงตัวเจ้าของไว้นะครับเคยเห็นนะครับ บ่แม่นเผาดันนะครับพยุงตัวเจ้าของไว้
310 วิผ่านไป
310 วิผ่านไปนะครับหวานเจี๊ยบนะครับผม ไทยโลเงินงานพลาดอีกแล้วนะครับงานพลาดกับงานพลาด
ถามเบิ่งแน่ว่าตั้งนานนะถามมีคนบ่เห็นบังไฟบ่สิ มีว่าบ่เห็นคนเดียวมันบ่หนุ่ย330ผ่านไป
330ผ่านไปนะครับ เบิดควรแล้วนะครับ เมฟดีคว้างดีนะครับรับปลายไม้นะครับรับปลายไม้ไปแล้วนะครับ
อย่าจะชัดเจนนะมอง
ปลายไม้สุก
360กับผ่านแล้วนะ
360ผ่านไปนะครับ
ขนาดไปซ้ำนี่นี่เผาจะหอดพื้น มาแน่นอน เข้าไปบังครับ
เข้าไปบังครับ
ลดระดับ สุดท้ายครับ
ตาม
ตึง จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานท่านสอบตประคองระวังน้ำไทโล่เงิน380
ลงมา 380คะแนนนะครับผม หวานเจี๊ยบนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรอย FC สวัสดีครับ